สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอฟนะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าแผนที่ใหม่อย่าง sumeru นั้นมีการออกแบบที่น่าสนใจมากๆไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ในส่วนของป่าแห่งธรรมะหรือพื้นที่ในส่วนของทะเลทรายทั้งสองพื้นที่บอกว่าน่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะครับแต่ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่ายังมีเรื่องอะไรอีกบ้างที่ตัวเกมไม่ได้บอกผู้เล่นอย่างเรานะครับถ้าเราเล่นตามเนื้อเรื่องมาเรื่อยๆนะครับการเล่าเรื่องก็จะวนอยู่รอบตัวเอกของเราเพียงอย่างเดียวจึงไม่ค่อยได้ลงลึกในส่วนอื่นเท่าไหร่นะครับแต่เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาแชร์ 6 เรื่องที่คุณผู้ชมควรรู้เกี่ยวกับ sumeru นะครับก็น่าจะช่วยให้การเสพในเรื่องของคุณผู้ชมได้อรรถรสมากยิ่งขึ้นนะครับก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์และกดติดตามไปด้วยนะครับก่อนเข้าสู่เนื้อหาก็ฝากสปอนเซอร์ผมด้วยนะครับกับ Overtopup รับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอนนะครับตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นมาฝากสำหรับชาว Genshin Impact ด้วยนะครับโปรโมชั่นแรกเติมแบบ ID Pass จะเติมเพชรเติม Battle Pass หรือรายวันได้หมดเลยนะครับราคาถูกมากๆและโปรโมชั่นที่2นะครับใช้ UID ในการเติมราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อยแต่ยังไงก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับหากคุณผู้ชมท่านไหนสนใจก็สามารถทักไปสอบถามได้ที่เพจ Overtopup เลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิป เริ่มจากเรื่องแรกนะครับปริศนาการเสียชีวิตของเทพไม้องค์ก่อนหลายๆคนน่าจะพอทราบกันแล้วนะครับว่าเทพไม้ที่เราเจอในเนื้อเรื่องที่ sumeru และจะมาเป็นตัวละครที่เราได้เล่นก็คือ Nahida เทพไม้องค์ปัจจุบันหรือว่าองค์หญิงกุสานารีนะครับแต่ผมเชื่อว่าส่วนน้อยนะครับจะรู้ถึงที่มาที่ไปของการเป็นเทพไม้ของ Nahida เพราะถ้าตามเนื้อเรื่องเนี่ยเราก็จะทราบแค่ว่าเทพไม้องค์ก่อนเสียชีวิตลงจากสงครามที่แครนเรียเมื่อ 500 ปีก่อนและไม่นานจากนั้น Nahida ก็ถือกำเนิดและขึ้นเป็นเทพไม้องค์ถัดมาแต่ล่าสุดถ้าใครเล่นเนื้อเรื่องใน patch 3.1 มันจะมีฉากหนึ่งนะครับที่เล่าถึงเรื่องในอดีตถึงการเสียสละของราชาเดเรตและท่านหญิง Rukkhadevata ในฉากนั้นไม่ได้บอกว่าการเสียสละของท่านหญิง Rukkhadevata คือการเสียชีวิตนะครับเพียงแต่ถูกดูดพลังออกไปนะครับจึงทำให้ร่างหดเล็กลงจนมีรูปลักษณ์ราวกับเด็กและเปรียบเทียบท่านหญิง Rukkhadevata กับ Nahida ก็ต้องบอกว่ามีความคล้ายกันมากๆนะครับมันเลยมีความขัดแย้งเล็กๆเกิดขึ้นนะครับเพราะถ้าท่านหญิง Rukkhadevata กลับกลายเป็นเด็กจริงๆแสดงว่าไม่ได้มีการเสียชีวิตตามตำนานที่เล่าต่อๆกันมานะครับตอนนี้ก็มีทฤษฎีหลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเสียความทรงจำเพราะกลับมาเป็นเด็กความทรงจำที่มีก็เลยหายไปอันนี้ก็เป็นหนึ่งทฤษฎีนะครับหรือแม้แต่มีการพูดถึงลำดับของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับว่าการเสียชีวิตของท่าน Rukkhadevata เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นหลังจากที่จบเรื่องที่ sumeru แล้วหรือการเสียชีวิตของท่านหญิง Rukkhadevata อาจนำพามาซึ่งสงครามก็เป็นได้นะครับและคุณผู้ชมล่ะครับคิดไงกับเรื่องนี้มีความเห็นยังไงก็มาแชร์กันได้นะครับเรื่องที่2นะครับ sumeru มีต้นแบบมาจาก South Asia หรือเอเชียใต้อย่างที่รู้กันว่าแต่ละเมืองในเกม Genshin Impact มักจะมีต้นแบบมาจากภูมิประเทศต่างๆจากสถานที่ในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับเช่นมอนสตัดมีต้นแบบมาจากเยอรมนีหลีเว่มาจากประเทศจีนและอินาซึมะมาจากประเทศญี่ปุ่นในสมัยเอโดะส่วนทางด้านของ sumeru นั้นก็เป็นการหลอมรวมวัฒนธรรมของเอเชียใต้กับตะวันออกกลางเข้าด้วยกันนะครับซึ่งเอเชียใต้เนี่ยก็จะมีทั้งประเทศอินเดียปากีสถานบังกลาเทศศรีลังกาเนปาลภูฏานและมาลดีฟนะครับบอกเลยว่าส่วนตัวชอบบรรยากาศของทั้งในป่าและก็ทะเลทรายมากๆเลยมันด้วยความรู้สึกที่แตกต่างไปจากทั้ง3เมืองก่อนหน้ามากๆนะครับและคุณผู้ชมล่ะครับชอบแผนที่ sumeru กันไหม เรื่องถัดมาเรื่องที่3นะครับสถาบัน sumeru และ Six Darshans sumeru Academy นะครับเป็นผู้ปกครองหลักของ sumeru เพราะว่าปัจจุบันชาวเมืองเองไม่ได้มีความศรัทธาในเทพไม้นะครับเลยเป็นสถาบันนี้เข้ามามีบทบาทในการปกครองมากกว่านั่นเองและสถาบัน sumeru เป็นสถาบันการเรียนการสอนที่มีชื่อเสียงที่สุดในเทวัตเลยนะครับมีชื่อเสียงโดดเด่นในด้านคลังข้อมูลในศิลปะลี้ลับและบันทึกทางประวัติศาสตร์สถาบัน sumeru นะครับจะแบ่งออกเป็น Six Darshans นะครับซึ่งแต่ละแห่งก็จะมีลักษณะพิเศษก็คือสีที่ต่างกันบนเครื่องแบบนะครับแล้วก็มีผู้นำเป็นนักปราชญ์เองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าทั้ง Six Darshans เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ Darshans อันแรกนะครับอมอนตา Darshans นี้นะครับชำนาญในเรื่องของ biology หรือว่าชีววิทยานะครับสีของ Darshans ก็จะเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็ในปัจจุบันผู้นำก็คือนาฟีนั่นเองครับ Darshans ถัดมานะครับรัฐวาฮิต Darshans นี้นะครับก็จะชำนาญในเรื่อง Illuminationist นะครับหรือว่าแสงสว่างนั่นเองสีของ Darshans นี้นะครับก็จะเป็นสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินเองครับแล้วก็ในปัจจุบันนะครับผู้นำของ Darshans นี้ก็คืออาซาเองนะครับแล้วก็อาซาเนี่ยมีปรากฏตัวในเรื่องไปแล้วนะครับในฉากเทศกาล Sabzeruz นั่นเองนะครับ Darshans ถัดมานะครับสปันตมาศ Darshans นี้นะครับชำนาญในเรื่อง Elementalist นะครับหรือว่าการศึกษาเกี่ยวกับธาตุเองนะครับ Darshans นี้นะครับจะมีสีประจำ Darshans เป็นสีแดงส่วนผู้นำตอนนี้ยังไม่มีการเปิดเผยออกมานะครับว่าผู้นำ Darshans เป็นใคร Darshans ถัดมานะครับฮาราวตัด Darshans นี้นะครับก็จะมีความชำนาญในเรื่องของ semiotic นะครับก็น่าจะเกี่ยวกับพวกสัญญาณอะไรบางอย่างนั่นเองนะครับแล้วก็สีของ Darshans เนี่ยจะเป็นสีดำและปัจจุบันผู้นำของ Darshans นี้ก็คือคาจีนั่นเองครับซึ่งคาจีก็ได้ปรากฏตัวในเนื้อเรื่องไปแล้วนะครับในฉากเดินสวนกับตัวเอกในเรื่องช่วงแรกของ sumeru นะครับ Darshans ถัดมานะครับวาหุมนะ Darshans นี้ชำนาญในเรื่องของ etiology นะครับหรือว่าการศึกษาเกี่ยวกับสาเหตุของโรคต่างๆนั่นเองนะครับ Darshans นี้ก็จะมีสีประจำ Darshans เป็นสีเหลืองนะครับซึ่งผู้นำของ Darshans นี้นะครับก็คือแอสคาดานั่นเองนะครับแต่ว่าตามข้อมูลก็มีการวงเล็บไปด้วยนะครับว่าตามประวัติศาสตร์ทำให้ตรงนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นผู้นำปัจจุบันหรือเปล่านะครับแล้วก็ Darshans สุดท้ายนะครับเกชาวอ Darshans นี้นะครับชำนาญในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับสีของ Darshans ก็จะเป็นสีขาวแล้วก็ในส่วนของผู้นำเนี่ยยังไม่มีการเปิดเผยออกมานะครับต้องบอกว่ามีความเป็นไปได้เยอะมากๆนะครับที่เราจะเล่นตัวละครที่มาจากทั้ง6 Darshans นี้อย่างในปัจจุบันนะครับก็มีทั้งอาวิทัมที่มาจากฮาราวาตัดแล้วก็เลล่านะครับตัวละครใหม่ก็มาจากรัฐวาฮิตเหมือนกันเรื่องที่4นะครับเทศกาล Sabzeruz เทศกาลนี้นะครับเป็นเทศกาลใน sumeru ที่ระลึกถึงการประสูติของกุสานารีเทพไม้องค์ปัจจุบันหรือชื่อที่คุณผู้ชมน่าจะคุ้นหูมากกว่าก็คือ Nahida เองครับเทศกาลนี้ตั้งชื่อตามเทพีแห่งดอกไม้ที่สิ้นพระชนม์ไปนะครับซึ่งในตอนแรกมีความคิดที่จะจัดเทศกาลนี้ในวันคล้ายวันเกิดของเพื่อนของเธอนะครับหรือก็คือท่านหญิง Rukkhadevata แต่ภายหลังการเสียชีวิตของท่าน Rukkhadevata นะครับเทศกาลนี้จึงกลายเป็นงานฉลองวันประสูติขององค์หญิงน้อยกุสานารีแทนใครจำฉากที่นีลูกำลังจัดเตรียมเทศกาลที่จะเต้นระบำได้นะครับในฉากนั้นก็จะมีดอกไม้ปฏิสลาด้วยนะครับดอกไม้ปฏิสลาที่เห็นก็เปรียบเหมือนสัญลักษณ์ของเทศกาลนี้เองครับและถามว่าทำไมก่อนหน้านี้ถึงมีการห้ามไม่ให้จัดเทศกาลนี้ก็เพราะว่าผู้มีตำแหน่งในสถาบัน sumeru เห็นว่าการประสูติขององค์หญิงกุสานารีนั้นเป็นสัญลักษณ์การสิ้นพระชนม์ของท่านหญิง Rukkhadevata สถาบันจึงทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อไม่ให้จัดเทศกาลนี้ขึ้นมามีทั้งปฏิเสธไปให้ทุนหรือปฏิบัติราวกับว่าการประสูติขององค์หญิงน้อยกุสานารีไม่มีอยู่จริงนั่นเองครับเป็นอะไรที่น่าสงสารมากๆเลยนะครับแต่ปัจจุบันก็เพราะตัวเอกของเรานะครับจึงสามารถจัดเทศกาลได้อีกครั้งถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับ เรื่องที่5นะครับฟาทุอิที่เราจะได้เจอใน sumeru ล่าสุดในเรื่อง patch 3.1ก็ได้มีการเปิดเผยไปแล้วนะครับว่ามี 2 ผู้บริหารขององค์กรฟาทุอิเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่ sumeru นะครับคนแรกก็คือ Dottore นะครับหรือฉายา The Doctor แล้วก็มีการเปิดเผยเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่า Dottore เป็นผู้บริหารอันดับที่ 2 เรื่องนี้เป็นอะไรที่ว้าวมากๆนะครับไม่คิดว่าจะอยู่อันดับที่สูงขนาดนี้นะครับส่วนผู้บริหารอีกคนนะครับก็คือสคารามุสหรือว่า Balladeer นะครับสำหรับ Dottore นะครับในเรื่องมีการเปิดให้เห็นถึงสิ่งที่เขาทำกับชาวเมือง sumeru นะครับซึ่งก็เป็นอย่างที่เราคุยกันไปเมื่อคลิปวิเคราะห์เนื้อเรื่องก่อนหน้านี้นะครับคือการควบคุมประชาชนโดยใช้อากาชาเองนะครับและก็ดูเหมือนว่า Dottore เนี่ยจะจ้างกลุ่มเอเดไมนะครับในการทำงานสกปรกต่างๆที่ sumeru แทนที่จะเป็นฟาทุอินะครับส่วนสการามุสก็พยายามที่จะล้างแค้นนะครับโดยการสร้างร่างจำลองเทพขึ้นมาโดยมี Dottore นักปราชญ์ของ sumeru ให้ความช่วยเหลืออยู่นั่นเองเรื่องในส่วนนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับไม่รู้นะครับว่าสการามุสจะได้เป็นเทพอย่างที่ตั้งใจไปไหมหรือว่าเราจะเข้าไปขัดขวางได้ก่อนนะครับยังไงต้องรอติดตามนะครับเรื่องในช่วงถัดไปแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับตัวละครจาก sumeru ถ้านับรวมตัวละครที่มีการเปิดเผยไปก่อนหน้านี้นะครับตัวละครที่เราจะเล่นตอนนี้นะครับก็จะมีทินาริคอนเล่โดลิเดฮายาไซโนแคนเดตนีลู Nahida ฮอยทัมเลล่าและกาเวนะครับรวมๆแล้วมากถึง10ตัวละครแล้วนะครับแต่ส่วนตัวก็คิดว่าน่าจะทยอยเปิดให้เล่นกันเรื่อยๆนะครับรวมถึงตัวละครนอกจากนี้ที่ไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับ Six Darshans ของ sumeru เนี่ยมันน่าจะมีตัวละครอีกหลายตัวนะครับที่น่าจะมาจากหลายๆ Darshans เลยแล้วคุณผู้ชมล่ะครับรอเปิดตัวละครไหนกันบ้างก็จบไปแล้วนะครับกับ6เรื่องที่คุณควรรู้เกี่ยวกับ sumeru ถ้าข้อมูลมีความผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมอยากรู้เหมือนกันนะครับว่าคุณผู้ชมเนี่ยมีแนวคิดหรือว่าทฤษฎียังไงบ้างนะครับเกี่ยวกับเรื่องจากนี้นะครับคุณผู้ชมมีความเห็นยังไงก็สามารถมาแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับผมคิดว่ามันน่าจะสนุกดีนะครับถ้าเรามีทฤษฎีมาแลกเปลี่ยนกันนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า Take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ